สวัสดีนักเรียนวันนี้เราอยู่กันที่ปากละวะแล้วก็เป็นอำเภอหัวใจจังหวัดนครศรีธรรมราชพอดีว่าเรามีศิลปิน เขาเรียกว่าเป็นศิลปินศิลปินนักร้องกันเถอะ รู้จักไหมศิลปินอ่ะศิลปินนักร้องวันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญพิเศษนั่นคือพี่เดชอยู่พระดีเลยเธอ
สวัสดีครับ
ต้องแหล่งกลางไปเนี่ย
<laughs> ธีเดช ทองอภิชาติครับผม
อ่าเธอ
สวัสดีน้องอ้นกวีด้วยนะครับนะ
ครับสวัสดีครับเคยเคยกวางไปก็บอกว่าเจ้าปังกา ก็ว่าป่าเมืองภูเก็ตอะไรเธอวันนี้เลยคลิปพี่น้องครับกรุณากดหัวใจหนึ่งหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กันนะครับวันนี้เราอยู่กับพี่เดชมาเล่นที่อำเภอระโนด
ครับ
จังหวัดสงขลาก็เลยถือโอกาสมาเยี่ยมแล้วก็ตอนนี้กำลังทำอะไรกันในกลางล่างนี่
ปาร์ตี้กันเล็กๆน้อยๆก่อนไปเล่นคอนเสิร์ต
อ่า นี่ปกติตุกคืนจะเป็นแบบนี้ไหม
ก็น้อยครับปีปีหนึ่งคนครับ
โอ้นี่
แล้วแล้วแต่วันนะหรือเป
ใจรู้ใจรู้เกาเก๋เลยอันก็อีโก้กล้วยไหวเป้าตรงนี้เลยว่ะปลื้อ
อ่า น่าเที่ยวแล้วนะ
เออนากีกราดกับข้าวมาเร็วกับข้าวมาเร็วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ยังไงได้บ้างนี่วันนี้เมนู โอ้ ตอนกินกันปนอนรู้อยู่นี่กี่คนนี่ต่างเป้
อ่าสิบเอ็ดคนครับผม
โอ้ที่เบ็ดคนอันนี้แท้แมงวันมากันนึกครับ
เต้มาครับพี่
โอ้ ตัวอ้วนนี่นะแมงวันนี้ ปกติมูเจอมาขนาดนี้เลยเหรอ
อ่าขึ้นอยู่กับกำไรหลังเวทีครับ
อ๋อไม่ใช่กำไรในงานนะ
จ่ายจ่าย แต่เดี๋ยวได้กำไรมาอีก
ตั้งเวทีนี่ส่วนมากทำไมได้อะ
ก็มีกิจกรรมพิเศษนะครับ
อ่าก็เป็นแรงว่าเป็นการอบรม
ครับ
สอนให้เด็กได้รู้จักตีสูงตีต่ำ
ใช่
<laughs> นี่วันนี้นี่ทำงานวงการนี่มานานแล้วไหมนี่กี่ปีแล้วพี่ตั้งปี
ก็ประมาณ ถ้านับจริงๆ อยู่ในวงการประมาณแปดปีครับผม
อืมถ้าเรียกว่าเป็นมือเอาเอาเป็นอาชีพนะแปดปีนะ
ครับแปดปีนะครับ
แล้วเล่นเล่นดนตรีมาตั้งปีกี่ปี
ก็เล่นมาประมาณก็ก็สิบหกสิบหกปีได้นะครับ
โอ้เล่นตั้งแต่เราไม่เรียนเลยกันนั้น
ครับ
ปีเรียนน้อยวะตีเรียน
เรียนอยู่ที่เวียงสะครับผมน้อง
ตั้งตรงๆนะ
ครับ
หรือไม่ถ้าไม่เรียน
ก็แค่ได้แค่ได้ แค่ได้แค่ได้
โอ้ต้องเล่ว่าต้องต้องเล่จากการช่วงปีเดชนี่คือเขาแต่ต้องวัยรุ่นต้องนัด
ประมาณว่ามีเรื่องตรงไหนครับทุกคนก็นึกว่าผมอยู่เป็นนะนะ
<laughs> คือเรียกว่าตัวตึงตัวตึงเออเป็นตัวตึงตั้งแต่เราไม่เรียนถึงมาเล่นดนตรีตอนที่มาเล่นดนตรีช่วงโม่ไหนอะพี่ที่เริ่มจับกีตาร์เริ่มจับเลย
ก็เริ่มจับกีตาร์ก็ตอนต้นปวชปวชหนึ่งเริ่มจับแล้วก็ตั้งแต่นั้นก็เล่นดนตรีมาเรื่อยๆเลย
จุดประสงค์ที่เรียกที่จับกีตาร์นี่เราเล่นเพื่อเป็นอาชีพหรือว่าเกมบาร์ยิงเกมอย่างเดียว
ที่แรกก็เล่นบาร์ยิงนี่ครับ เล่นบาร์ยิง
เกมบาร์ยิงนี่นะพอหลังจากนั้นไปเล่นร้านหรือว่ามันเพื่อที่ว่าได้ได้จับ็มาเป็นอาชีพ
ก เริ่ม เริ่มเล่น หลานเบี้ย
อืม
ก็เข้าประกวดตามมาเวทีต่างๆนะ
เริ่มจากการประกวดมาก่อน
ครับเริ่มประกวดประกวดโฟกซองอะนะเมื่อก่อนก็เรียกกันนะตามกรมอาชีวะพอเราประกวดเสร็จก็เจ้าของร้านเบียร์ก็เห็น
อ่า อื มครับครับมันมันมัน คือมีแมวมองว่าตอนที่ไปประกวดนั่นแหละอ่าถึงทีนี้ก็เริ่มมาเล่นเริ่มเข้ามาจริงจังเป็นงานแล้วแล้วถึงก็มาทำเพลงตอนไหนทำเพลงพี่ทำเพลง
ครับครับ ก็ทำเพลงต้น เมื่อแปดปีที่แล้ว
อืม
ทำเพลงซาบางงาฟาภูเก็ตยุคแรกๆเลยนี่ที่ว่าศิลปินใต้นี่ก็ห้ายากอยู่นะ
อ่าอ่าใช่ใช่พอศิลปินใต้ตอนตอนนั้นคือต้องอาสยามอย่างเดียวนะ
ใช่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 ครับ
อาสยามอย่างเดียวเดียวจะเป็นพีคมาเลยนะ
ใช่ครับ
ศิลปินใต้ถึงตอนนั้นก็ปีก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่เป็นใต้ดินที่พุ่งขึ้นมาเลยนะทำเพลงแรกเลยเหรอ
ครับ เพลงแรกเลยครับ
ทราบบ้างอ่ะโอ้
ซาบางงาซาบางงาฟาภูเก็ต
เพลงแรกแล้วก็ดังเลยเนาะไม่อายเนาะปั้มยากแล้วแบบนั้นเมื่อบางคนหมดปล้ำก็ไม่รู้กี่ที่เพลงหนูก็ไม่จะดัง
ดังอยู่ในรูพัง
ต้องบอกว่าดังแต่คนไม่รู้จักหน้าพี่เดชนะตอนนั้นนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมเองเป็นคนนึงที่ว่าไม่รู้จักหน้าพี่เดชเลยแต่ว่าฟังอยู่เพลง
ครับ
ฟังเพลงนั้นถึงไม่รู้ว่าก้องเคย
เปิดตามบิดอยู่เลยนะถือว่าเราจะไม่นะเราไม่ได้ออกทีวีด้วยนะนะ
อ่าใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ใช่เฮ้โลกใกล้เดี๋ยวปลอมไปไหนเดี๋ยวปานอยู่อ่ะ เบาๆอีกที เออ ถึงที่ในบอดได้ว่างาปลาภูเก็ตหลังจากนั้นปีเพลงไหนถึงมาพีขึ้นมาแล้ว
ก็
ถึงช่วงนั้นไหม
ทิ้งช่วงก็ประมาณสักสามปีครับผม
อืม
สามปีเลยเลยครับผมมาทำเพลงไม่คือไอ้บ่าวนั้น
โอ้ไอ้เปล่านั้นอ่า
พอจากไอ้บ่าวนั้นเสร็จแล้วก็ผมทุบด้วยเพลงนักโทษชาย
อ่า อ่าก็มาพีคมาทีเนี่ยนี่พีคมาเรื่อยๆเลยเจ้าปังงากว่าภูเก็ตตอนนั้นนั้นคอนเสิร์ตมากไหม
ครับครับ คอนเสิร์ตก็น้อยครับน้อยน้อยน้อย
อ๋อเพราะคนยังไม่รู้จักเรานะ
คนยังไม่รู้จักตัวตนของเราได้เป็นประมาณว่าครับผม
อ่า แต่ว่าที่ว่ามาคนที่มารู้จักปีรู้สึกว่าคนรู้จักกันตอนเพลงไหนอ่ะ
นักโทษชาย
อื
ร่างใจบ่าวนั้นกับ
ม
เพลงนักโทษชาย
นั่นคือคอนเสิร์ตคือพีคมาเลย
ครับ
ซึ่งในระหว่างการเดินสายนี่เคยสร้างวีรกรรมไว้ตรงไหนมั้งไหม
เคยเคยไม่ใช่วีรกรรมของผมนะ
อ่า
วีรกรรมของแฟนเพลงวะ
อ่าบนเปลือ
เหมือนเราไปเล่นคอนเสิร์ตประมาณว่าเขาก็อยากจะชงลาวพอเราไม่กิน
อ่า
ก็ก็โกรธ
โอ้เราปฏิเสธตรงนั้นนะอ่า
มีมีเรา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 ปฏิเสธมีครั้งหนึ่งก็ที่ จังหวัดหนึ่งนะ
อ่า
โกรธผมโกรธผมจนว่าเดินมาลั่งเวทีจากมีดนู่น
อืม อืม อืมที่ภูเก็ตนะเราไม่ต้องบอกจังหวัดไหน
ก็ ครับ
อืมเราไม่ต้องบอกที่ภูเก็ต
ชักมีดมาอีแต่งข้างแต่งมาจากแต่ข้างล่างนะดีดีว่า
คือไม่พอใจแต่แต่แต่ว่าไม่ไม่กินเหล้าเขานี่นะ
ครับ มันไม่พอใจ
อืม
แต่เราอย่าตื้อคนเราอย่าว่าคนเมานะบางทีเขาก็เมาน้องๆผมเนี่ยอยู่ข้างล่างกันนะเขาเห็นเนี่ยเขาก็บัดกันนะ
อ่า อ่าอ่า อื
ที่จริงเปลี่ยง
ม โอ้อันแต่ก็ไม่เห็นเหตุการณ์ตรงนั้นแต่อยู่แต่จวนนะครับ
ครับครับ
เสียหายได้นะต้องเรียกว่าเป็นเป็นนักดื่มตัวยงกันแต่เด็ก
ครับครับ
เออเคยดื่มและถึงทีนี้ตีลุดตีทุด เคยมีเหตุการณ์บ้างไหม
การลุดที่สุดนี่ก็ ร้องเพลงเปลี่ยนเลยครับ <laughs> แต่ผมมันเก่งอย่างหนึ่ง
เออ อ่า
คือว่าผมพาจนจบเพลง
อ่าอ่าแต่
ลองเอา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 ลั่งขึ้นหน้าเอาวัว <laughs> เอาวัวมาอยู่ลั่งก็ผมพาจนจนจบ
เออแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นเราก็เปล่าลงใช่ไหม
เราลง
อืมตอนตอนนี้ไม่ไม่ไม่เลยนะ
น้อยๆ จะร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มกันตอนนี้อยู่ที่ประมาณพูดตรงๆเหลือประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
การแรงว่ายักษ์ดิบตีเดียวมันก็ร่างกายเราก็ปรับไม่ทัน
ครับ ครับครับ
อืมก็ต้องค่อยๆลดมาตอนนี้ก็เริ่มปรับยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
แก้แล้วกันไม่ใช่หรือ
อืมส่วนมาเพลงแค่นี้เองไหมพี่
เพลงเนี่ยผมเขียนนี่มันเพลงมัน ความรักเพื่อชีวิตนี่ได้
อืม
แต่เพลงที่ว่า โด่งดังนี้ส่วนมาผมจะเผื่อนผมเขียนมั่งครูเพลงอาจารย์เพลงเรื่องนี้นะเขาส่งมา
อืม อ่าอ่าครับ อ่าเพลงเพลงซาพังงาฟาบูแกตนี่ใครใครเป็นคนเขียนเนอะ
อ่าอาลีสิบสองบรรณา
โอ
เรียนห้องเดียวกัน้กับเป็นเพื่อนกัน
อืมซึ่งก็ต้องมาปีฟังก่อนนะมันนะพี่เข้าปีตอนนี้มีครอบครัวยังเลยมันเป
ครับ มีแล้วครับมีแล้วครับ
มีมีครอบครัวแล้วนะตอนนี้นะมีลูกมีได้มั้งไหม
มีแล้วมีแล้ว
มีลูกกี่คนแล้วปีตอนนี้
สองคนแล้วครับ
เจ้าชู้ไหมปีเจ้าชู้ไหม
ก็ไม่ไม่ไม่ได้เจ้าชูนะ
อืมตอนนี้มีมีมี
สิ้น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 ละปิ้นด้วยมาไม่เจ้าชูนะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่งั้นโต๊ะเลยผมไม่เที่ยงเลยจริงกันนะจริงกันนะนะนะ เออที่เราเป็นเรื่องมาไม่เจ้าชู้บางคนก็ว่าเออพอเป็นศิลปินเดี๋ยวไปพบคนนั้นพบคนนี้ก็ว่าเจ้าชู้จริงเลยไม่เจ้าชู้เลย
อ่า บางคนว่ารถไฟเรือเมล์ลิเกตำรวจ
อืม อ่า
อันจริงไม่ใช่มันมันมันขึ้นอยู่กับตัวตัวเรานะครับนะ
มันมัน ตัวบุคคลตัวบุคคลใช่ผมหลักลูกกับเมียไปเลยแต่ผมป้าร้อนเลยผมจริงผมแกงมากเลย
ตัวบุคคลตัวบุคคล ใช่ใช่ใช่เห็นนะ อบอุ่นอบอุ่น
ไอ้นุ่มเมนูแกงเขตได้ละมานุ่มปลานุ่มไก่นี่เจ๋ได้
นี่ เจมี่เจมี่
ต้องบอกต้องต้องบอกวันนี้ก่อนแต่ตอนแรกก่อนนี่คือมือกลองของผมนะคนนี้นะก่อนหน้านี้ยันอยู่กับ นั่งชัยยันตะลุงลูกตุงนะครับนายยันก็เสียชีวิตไปซึ่งมาอยู่กับปอเย็นหน่อยชั่วคราวหน่อยปอเย็นก็เสียไปลาวนะครับซึ่งก็ พอหลังจากนั้นก็มาอยู่กับผมผมตำตาเอ้ยก็ต้องต่อปีนี้เลย จงกัน
มีผมผมมีตรงตัวแล้วเมื่อนี้
นี่ก็จะได้กี่ซิงมักนี่
เอ่ออันนี้ผมทำน้ำจิ้ม
อันนี้เป็นลางนะ
นี่เป็นบ่อครัวประจำที่นี่เลยเหรอ
ไม่ครับมันเพิ่งพองทำเพิ่งทำมัน
อ๋อ
เนี่ยพอได้โอโอโอรายการมาถึงการตำนันที
ทำเนี่ยนะ เริ่มเริ่มทุกแล้วเริ่มทุกแล้วไอ้นุ่งเกือบช็อกโกแลตแล้วนุ่ง
ย่างดังนี้ก็น่ากินเหมือนนะ
มัน
เห็นตาแกงคนนี้ต้องต้องซื้อไว้สักหน่อย
เจอใจลาแต่เดี๋ยวบอกว่าเราปักทีก็เรียกเราลบไปได้
หลัก
อ๋อหลักไม่ใช่เวลาแป๊บเดียวแก่ทุกกันมันมีหลักการได้ไหมแต่ว่าเกียร์ต้านได้อย่างเดียวองศา
เป็นได้
อุณหภูมิได้เหมือนกัน
อย่ามันไหม้อย่างเดียว
อย่างใดอย่างเอาไป
ยอดจริง
มาเลยแก่ๆได้น่ากินละ อ่า
โรนโรน
ป้อมครับ ตอนนี้อาหารก็เริ่มสุกทยอยสุกกันมาแล้วซึ่งเราก็เริ่มกิน ชิมครับ
มันเตือง
เดี๋ยวกินกินหมูแบบเราก่อนอืม
เค็มหวานมัน
ค่ายครับ <laughs> ไปร้อยร้อยร้อยปลานุก็ทยอยสุกกันมาเลยอืม
ไส้พันลู
อะไรก็
ไส้พันลู
คืออะไร
ไส้ตัน รีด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  เอากันนะตรงนี้อย่าตัด
ตันพันโลถ้าไก่ตอกกันนี่นั้นไม่ไม่อ้านะหมุกเนียน อืมอันนี้อันนี้เป็นมุกแบบแนวคณิตศาสตร์
มุกความรู้
อืมอย่าเล่นที่ไหนแล้วนะ
ครับ
ได้ตันได้ตัน
อันนี้เมนูอะไรนี่พี่นี่ตรงนี้
ต้มต้มป่าบอกครับผม
อืมนี่ต้องบอกว่าปลาบอกรสๆอย่างเดียวเลย
แต่เดียวเลยขึ้นจากลี่เลยครับ
นี่คือก็ตัวได้ตรงนี้
ครับ
อย่างเดียวเจอก็ตัวได้อย่างเดียวตรงนี้แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละกันวันนี้ก็คุณปีเดชมากๆเลยกันทีมงานทุกมดต่างเปืนต่างปี
ครับครับ
เอออิ่มน้ำสำราญกันวันนี้นะเดี๋ยวเราก็อยากกินกันก่อนนะครับนะอ่าปีนี้ตอนนี้มีอะไรติดตามช่องทางได้ได้มั้ง
ครับ ติดตามผลงานทางช่องนักโทษชาย Channel นะครับทาง YouTube
อ่านี่จาก YouTube อ่า
YouTube แล้วก็ Facebook ทีเดชทองอภิชาติ
อ่า
แล้วก็ทางเพจทีเดชทองอภิชาติ
อ่า
นะครับ
นะครับเข้าไปติดตามกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ